หันธรรมยังตายนคาถายโยปนามาเส ชินทโสตังปละกัมมากาเมปนุทพรหมนาท่านจงพยายามตัดตัณหาเพียงดังกระแสน้ำเสียจงถ่ายถอนกามทั้งหลายเสียเถิดนะพราหมณ์นาปหายามุนิกาเมเนกตมุปปัจจติ
ชินทโส ตังปะระ
พอพามุนีไม่ละกามทั้งหลายแล้วจะเข้าถึงความเป็นผู้เดียวไม่ได้กายิราเจกายิราเทนังทานหเมนังปรักกเม ถ้าจะทำก็พึงทำกิจนั้นเถิดแต่พึงบากบั่นทำกิจนั้นให้จริงสิจิโลหิปริภาโชปิโยอากิรเตระชังเพราะสมณธรรมเครื่องละเว้นที่ย่อหย่อนยิ่งโกยโทษดุจธุลี อากตังทุกขตังเสยโยปัจจตปฏิทุกขตังความชั่วไม่ทำเสียเลยดีกว่าเพราะความชั่วย่อมเผาผลาญในภายหลังกาตัญจะสุขตังเสยโยยังกัตวานานุตปติ ความดีทำนั่นแหละดีกว่าเพราะทำแล้วย่อมไม่เดือดร้อนในภายหลังกุโสยถาทุกขหิโตอัตเมวานุกันตติ ยาคาอันบุคคลจับไม่ดีย่อมบาดมือนั่นเองฉันใด สามัญญังทุปรามันทังนิรยาโยปกัตตติ คุณเครื่องเป็นสมณะอันบรรพชิตรูปคำแล้วชั่วย่อมฉุดไปนรกฉันนั้นยังกินจิสิจิลังกัมมังสังกิริทันจะยังวตังการงานอันใดอันหนึ่งที่ย่อหย่อนและวัดอันใดที่เศร้าหมองแล้วด้วยสังกัดสรังปามจริยังนตังโหติมหาพลันติ พรหมจรรย์อันใดที่ตนระลึกแล้วเกิดความรังเกียจกิจสามอย่างนั้นย่อมเป็นสิ่งที่ไม่มีผลมากดังนี้